ดูตลาดของคนจีนดีกว่า ตลาดจีนในเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ ข้างในตลาดเนี่ยโอ้
ใช่
เหมือนคล้ายๆตลาดสดอ่ะ
แต่นี่จะเป็นพวกผลไม้เป็นพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ปกติทัวร์ได้มาไหมไม่ได้มาเดี๋ยวเราเกิดลูกค้า request ทำไงเนี่ย
อยากมาเที่ยวตลาด
มีเงินพาไปได้หมดเนาะ
นี่หนูไม่มี
หมายถึงว่าถ้าลูกค้า request อ๋อเพรา
แต่ว่าต้องจองเป็นแบบ private
ะปกติว่าพาไปตลาดดอนซาวแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นตลาดของ
เป็นที่อยู่ในจีน
พม่า รวมจีนด้วย
เป็นของ
อ๋อแล้วส่วนตัวเราเคยมา
ไม่เคยเลยนะเพิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันโอ๊ย
ไม่เคยเลยนะเพิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันโอ๊ยเปิดประสบการณ์
เปิดประสบการณ์ด้วยกัน
นี่ไงมีกล้วยยาวมาก
เดี๋ยวเราไปดู เราลองไปดู ที่ตลาดกันครับผม
ไปไงได้
ไป
ฮัลโหล
โอเค
อยู่นี่ไปจีดีเบีย
เขาที่เห็นเขาใช้เงินจีนกันนะครับ
เมื่อกี้เขาพูดภาษาจีนใช่ไหม
เมื่อกี้เขาพูดภาษาจีนหรือว่า
ใช่ภาษาพม่า
แบบหมายถึงเวลาถ่ายเห็นตัวเองด้วย
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดีกว่า
ไม่เอาคอยอธิบายให้ดีกว่าไม่เอาคอยอธิบายให้ดีกว่า นี่อยากเป็นทีมงานแล้วเนี่ย มา
สวยๆไม่อยากเข้ากล้อง
ไม่เป็นไร
จอให้ได้
ตอนนี้เราก็
น่าจะเป็น
ชื่อตลาด
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะเป็นตลาดสดอะค่ะแบบว่าขายผักเนาะเพราะว่าถ้าเนื้อมันจะอยู่ฝั่งหนึ่งตรงข้ามกัน ส่วนมากก็จะเป็นพวกผักอะไรคล้ายๆกันผลไม้มีต้นไม้มีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่น่าจะเป็นคน
เมียนมา
เมียนมาเนาะเท่าที่สังเกตนะ
ใช่
เนี่ยแตงโมยักษ์ เฮ้ยแตงโมยักษ์มาเลย นี่
ฮะ30 หยวน
30หยวนก็ 150 บาท
150 บาท ไทยใช่ไหม ไทยจู ที่ไป
ขอดูเฉยๆ มาเที่ยวครับ เขาน่าจะเป็นคน พม่าเนาะ อ๋อนี่
ทางนี้ได้นะคะ
มีขายต้นไม้อ่ะ อันนี้ของจริงปะเนี่ย
ของจริงค่ะของจริงอันนี้เป็นต้นงิ้ว ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเหรอ
ใช่ มันเขาจะเอาตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่ะแล้วก็เอามาสานสานสานถ้ามันโตมามันก็เป็นไง
เฮ้ย ที่นี่เขาขายต้นงิ้วกันนะ
เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ไงคะเป็นดอกงิ้วอะไรเงี้ย
อ๋อเขาก็เลยอยากให้ปลูกเยอะๆ
ใช่
สวยเลยอ่ะแบบขัดให้เลยอ่ะ
โอเค เฮ้ยแตงโมเมื่อกี้150ก็ไม่ได้แพงนะ
ไม่แพง
ลูกยักษ์ขนาด อันนี้ขายต้นไม้ แล้วก็
ก็ไม่ค่อยมีพวกของใช้อะไร
ของใช้อะไรทั่วไป มาเรามาดูตลาดอันนี้ครับ
ดูเหมือนกันในสายอะเนาะ
พริก
คล้ายๆที่ภาคเหล็ก
แต่ก็ยังเป็น ในอาคารอ่ะ ก็ดู สะอาดกว่า มันยังเป็นเหมือนตลาดสด ใช่ อ๋อบุกที่กินเมื่อเช้าพี่นุง
ใช่บุกที่เราไปยำมานะ
ใช่เนี่ย บุกกินเมื่อเช้านี้ ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนตลาดทั่วไป ที่มีผักมีหมู เดี๋ยวเราจะกินแตงโมกันนะช่วยพี่กินด้วยนะทุกคนเลยเพราะลูกมันใหญ่ ไกลด้วยนะ ไหนๆก็มา นี่แล้วไง ของอ่ะก็จะเป็นคล้ายๆฝั่งไทยนั่นแหละเพราะว่าประเทศติดกันเนาะ อ๋อ แล้วก็พวกก็เหมือนตลาดสดทั่วไป นะครับนี่อันนี้คือมาม่ายำๆเลยในตลาดนะครับ อันนี้ก็กุ๊ก อะไรอย่างนี้ เป็นของไทยเลยอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะ ไหนๆมาถึงตลาดแล้วกินเลยได้ไหม
เอามาให้หน่อยได้ไหม
อันนี้ราคา50นะครับ
30หยวน
30เนาะ
ลูกหนึ่งใช่ไหม
ลดได้ไหมลดได้ไหม
ลดได้ไหม130
แม่ลูก
30หยวน 150 บาท
โอเคเอา
เอาเลือกเลยค่ะ
ราคาเท่ากันเลยใช่ไหม อ๋อโอเคกินอยากกินหน้าร้านเลย โอ้ยครับอันนี้เป็นคลิปแตงโมยักษ์นะเดี๋ยวเราจะกินแตงโมยักษ์กันครับที่ตลาด ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสปป.ลาว เอาลูกใหญ่สุดเลยลูกนี้ใหญ่สุดเลย
ใหญ่ๆเลยตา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 เลย
ตาตาแปลว่า
ใหญ่
ใหญ่
ภาษา
จีน
ตาตา ตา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  ห้า กุส นะ
ประมาณกี่โล
ผ่าเลยกินเลย กิโล ช่างกิโลช่างกิโล ช่างกิโลเลยครับมาดูกันว่ากี่โลครับผม
อันนี้ไม่สั่งโลอันนี้ขายปิ้นดอยอันนี้
ลองดูขอลองชั่งดูหน่อย มาดู
9 โล 9 โล 7 ขีด 9 โล
เกือบ
7 ขีด
เกือบ10 กิโลอ่ะ
9 โล 7 ขีดแล้ว
แตงโมอ่ะ10 กิโลอ่ะ ลูกเดียวอ่ะราคา150 บาทนี่ยังไม่ได้ต่อราคานะเนี่ย
30 หยวน
โอเค
30 หยวน
เอาเลยครับ
บอกนะบอกใส่กล่องนะ
ครับ กินเลยครับนี่ ได้ข่าวว่าแตงโมพม่านี่หวานอร่อยมาก
หวานอร่อย
โอเคมา
แป๊บนึง
เอ้า
ไปข้างนอกบอกก่อน
ไปปอกไหนอ่ะ
เราอยากเห็นตอน
อยากเห็นตอนปอกอ่ะเขาจะเข้ามานี้ป่ะ อ๋อนี่มางี้เหรอ
ร้านเหรอ
คืออยากเห็นตอนปอก อ๋อ ดูตอนปอกได้ไหม อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อ
ไม่อาม่าอยากเห็นตอนปอก
อยากเห็นนะ
ออกมาออกมา
โอ้โหเหนื่อยเลย
แบกมา
โอ้โห นี่เขาจะปอกนี่เหรอ ปอกไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บ ไปนู่นไปนึง ไปนึงไปนึง เดี๋ยว
等一下，等一下。
ถ่าย รูปไป ถ่ายรูป เดี๋ยวคุงมาคุงมา
ช่วยกันแบกนะ
เวดี้
ไม่เป็นไรหนูแบก
โอเค โอเคครับ แตงโมยักษ์แตงโมยักษ์แตงโมยักษ์ โอเคมาปอกเลยครับ โอเค มาดูกันครับ มาดูแตงโมยักษ์ ปกติมีคนซื้อแล้วให้ปอกไหม มีไหม
มี
มีอ๋อเพราะว่าผมลืมเอามีดมาจากเมืองไทยครับ กินกันน่าจะ5 คนก็ที่เรามาก็กินไม่หมดอ่ะ
กินหมดนี่เราไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วพี่
แดงนะ
แดง
แดง เช็คก่อนนะ กล้องเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห น่ากินมาก โอ้ โอ้อันนี้ no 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 มานี่มานี่มานี่ no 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 โอเค กินเลยครับ กินให้ดูเลยครับทุกคน เอานะ1 2 3อือหือ อือหือ
อาตาตากับละอาตา
หวานมากหวานแบบ อร่อยอ่ะ ไม่หวานแบบ มันไม่หวานเกินไปนะคือแบบอร่อยมากนะ อร่อยมากครับบอกเลยว่า150 บาทคุ้มเงินมาก อร่อยจริง อ่ะ เดี๋ยวให้เขาทำเป็นชิ้นให้แบบนั้น ทุกคนต้องกิน
พิงบอกว่าอยากกินอยากชิมไม่เชื่อว่า หวาน
เชื่อค่ะเชื่อสุดใจ
อันนี้เขามีอันนี้ให้อ่ะพี่ลูกคุงก่อนนะ ชิมดูเดี๋ยวไม่เชื่อว่าหวาน เนี่ยเขามี
หวาน
เป็นไง
หวานฉ่ำ
กรอบ
กรอบเหมือนเนื้อตกทรายอ่ะ
เดี๋ยวดูนะว่าจะได้เยอะขนาดไหน อ่ะ ลองกิน โอเค สุดยอด อ่ะลองดูเดี๋ยวไม่เชื่อว่า หวานจริง
มันกรอบอ่ะเนาะ มันกรอบ
ชิ้นหนึ่งก็อิ่มอ่ะ
ถ้าแช่เย็นอ่ะแบบชื่นใจเลย แช่เย็นมันชื่นใจแต่ละ
นี่ อันนี้คือ
ลูกไหน
เนี่ย
ลูกไหนดอย
ลูกไหน
ลูกท้อ
ลูกนี้ลูกนี้ไม่ใช่
อ๋อลูกไหนอ๋อ
ลูกนี้ถามลูกนี้
ลูกไหน ลูกไหนครับพี่ ลูกไหน
ถามลูกนี้
ลูกไหน
ก็ถามลูกนี้เอา
อ๋อชื่อ
คุณยังไงกับผมเนี่ย
เขาลูกไหน
ดูคุณเคลียร์ดิ
ลูกไหนอัน
ลูกแดงไง
มันชื่ออะไรครับแม่ฮะชื่ออะไร
อ๋ออียัง
这个是酸，那个是甜。
อ๋อนี่เทียนอันนี้สวนอันนี้หวานอันนี้เปรี้ยว
โอเค
ชิมลูกหนึ่งก็ได้
ลูกไหน
ชิมได้ค่ะ
เขาบอกให้ชิมได้
ขออนุญาตนะแม่ มันเปรี้ยวปะ
อันนี้มันเปรี้ยว
ถ้าเปรี้ยวนี่คุณเลย ถ้าเปรี้ยวอ่ะ โอ้โห นี่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำจอมเข้าห้องน้ำด้วย
ไม่เปรี้ยวหวาน กินได้หวานเจี๊ยบ
หวานเลยเหรอ
หวานอย่างเงี้ย
จริงเปล่า ขอชิม
หวาน
พริก พี่ไม่เชื่อเลยพี่นุกคุงเนี่ยพี่ไม่ไว้ใจเลยว่ามันหวานจริงหรือเปล่าอ่ะ
ดูนี่ หวานจริง จะหาว่าหลอก
หวานเหรอ
หวาน
หน้าไม่หวานเหรอ
หวาน
หน้าไม่ เมื่อกี้หลุด
หวาน
เมื่อกี้หลุด พิงพี่ยังไม่เชื่อเลย
เฮ้ยเชื่อ เชื่อเลย
จะได้พาลูกค้ามา
อันนี้หวานมาก
จริงป่ะ
ใช่เขาบอก
หวานนะ
หวาน
ลูกไหนสีแดง
มันตอนแรกมันเปรี้ยวมัน
เหรอ
ขมๆตอนท้ายอ่ะ
เฮ้ยอันนี้หวาน
อันนี้เจ้า
อันนี้หวานเลยเฮ้ยโกหก
เชอรี่ดอยบ้านเราอ่ะ
แสดงว่ามีครึ่งนึง
ขมติดคอ
โอเค ขอบคุณนะครับ
谢谢
ดี มาแล้วก็ต้องมาตลาด สไตล์เราอะไปทุกเมืองอะคือต้องไปตลาดไง นะครับ อะไรอะครับ สาว มากสาวมาก
พูดถึงสาวที่หันเลย
เออ
หันป๊อบเลย
อะไรนะพี่ยังไม่รู้เราคุยอะไรกันเลย
นี่จะเป็นสาวจีนวะที่เดินมาเนี่ย ก็มาที่เมืองเนี้ยเราจะได้เห็นวิถีชีวิตทั้งลาวเมียนมา จีน คนไทย
นี่ฮาวอ๋อไม่ใช่คนไทยสวัสดีค่ะ
ไป
มาขายเนาะ
โอเค
เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ตัดผม
โอเคไปพอดีเพื่อนผมยาวพอดีเลย เพราะว่าผมเพิ่งตัดมาไงผมตัดมาก่อนมาวันเดียวไง
ตัดมาเมื่อวานเนี่ย
เราไปดูตลาดชุมชน กันบ้างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นแท็กซี่ จีนนะ อันนี้แล้วนี่เคยมาไหมแต่เคยมาไหม
อันนี้เคยมาแล้วค่ะจุดนี้
อ๋อ
จะเป็นร้านขายหมากแต่วันนี้มันปิดไป
อดเลย
ไม่ตัดผมได้นะพี่ตัวนี้
อ๋อนี่อ๋อร้านตัดผมเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่มาเที่ยวแบบ เมืองตลาดพม่านะครับ มาดูว่าตลาดพม่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าอันเนี้ยเขาก็จะมีคือเขาก่อสร้างเยอะมากไงก็เลยต้องมีในโซนของแรงงาน นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเพราะเขาส่วนใหญ่เขาใช้แรงงานเมียนมานะครับ อู้อันนี้เป็นเนื้อเหรอ เนื้อ แต่เขาน่าจะสื่อสารกับเราไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
เขาใช้เป็นภาษาพม่าเลย
อ๋อโอเค นะครับ เนี่ยถ้าเป็นอาหารอย่างเงี้ยของ พม่าไทยใหญ่เราก็พอได้เห็นอยู่ ในฝั่งของไทยอ่ะ ข้าวยำ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบของใช้ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นแบบอาจจะเป็นของใช้เครื่องสำอางเสื้อผ้า โอ้อันนี้ ขนม น่าจะเป็นแบบขนม นะฮะ
เป็นงาค่ะแล้วก็พวกถั่วอะไรเงี้ยน้ำอ้อย
นี่บางทีเขาก็อันนี้จะเป็นแบบ เป็นปีกไก่นะครับ นะ ถ้าเราจะสวัสดีเราต้อง มิงกะลาบาเนาะมิงกะลาบา ใช่ไหมใช่
มิงกะลาบา เนี่ย
นี่มาดูอันนี้คือวิถีชีวิตของ คนเมียนมาได้อยู่แบบตอนเย็นเข้ามาตอนเย็นเลย
5 บาท
5 บาท
ชิ้นละ5 บาท
อ๋อโอเค เราดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วอิ่มแตงโมอยู่เมื่อกี้ อันนี้คือของแปลกเยอะกว่าที่เราไปฝั่งไอ้ท่าขี้เหล็กว่ะเนี่ยเพราะว่า วิถีชีวิตของเขาจริงๆอ่ะ
อันนั้นยำใบชาอะไรเงี้ย
ยำใส่ปลาทูด้วย
มันจะเป็นยำใบชาค่ะใช่คล้ายๆเมี่ยง
อันนี้เหมือนขนมครกเลยนะ แต่มันจะดูน่าจะไม่ได้ทำใหม่
ใช่ เค็มๆใช่มันน่าจะทำแล้วก็มาขายวาง
มันอันนี้มันแปลกดีนะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นๆแต่เราไม่รู้ชื่อเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ทำมาจากถั่ว อันนี้น้ำอ้อย ขนมที่แบบเป็นแป้งอะแล้วเขาก็ไปคลุกน้ำอ้อย
คือก็แยกเลยอย่างเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นตลาดของคนจีนอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ตรงนี้ก็เป็นตลาดของคน
พม่าเลย
เมียนมาเลยโอเค ดูแน่นกว่านะของเพราะว่าแรงงานเขาเยอะเนาะ อยู่ที่นี่ เครื่องดื่มก็จะเป็นของไทยเลยนะน่ะของไทยผสมกับเมียนมา นี่ ในเมียนมาต้องมีแบบนี้ต้องมีแบบนี้ ต้องมีแบบนี้ครับ นี่เป็นไง
เขาแบบโอ้โหเยอะจัง
โอ้โห โอ้โห
อันนี้มากันหลายคนไง
หลายคนอยู่เนาะไม่งั้นเขาก็จะมองเนาะ เอ้าที่นี่ก็มีแตงโมยักษ์เลย นี่ ลองถามราคาไหม
เท่าไหร่ เท่าหยวน ลูกใหญ่นะ
ป้า ใช่2 หยวน นี่
เฮ้ย
100 ฮะ 10 หยวน
30 หยวนก็150 บาท
ใช่ไหม
เฮ้ย
100
โอ้
สาวหยวน
เมื่อกี้เราโดนแล้ว
ไม่ ตลาดมันคนละเกตไง เมื่อกี้30นี่อะไรนะ
หยวน
30 หยวน อันนี้ซาว
หยวน
เมื่อกี้เขาบอกซาวได้ปะ เขาบอกซาวอ่ะหยวนอ่ะโอ้โห10 หยวน เอาจริงมาคุ้มนะมีทั้งแบบเบียร์มาม่าเบียร์ลาวเบียร์ไทยที่หมดที่เนี่ยมีหมดอ่ะ
สดด้วยนะ เนี่ย
น้ำอ้อยสดครับ
สด
น่าจะหวานน่าดู มาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในตลาดนี้เขากำลังเย็บผ้านะครับ อ๋อร้านแบบส้มตำก็มีปะเนี่ย ร้านอาหารน่ะ อันนี้ขายอะไรครับ อ๋อเขาเป็นฟังไม่รู้เรื่องเนาะ อ๋อโอเคโอเค ไม่รู้
ยำอะไรอย่างเงี้ย
ยำเส้น
อ๋อตอนแรกเห็นหน้าเขานึกว่าเป็นคนลาวแต่เขาเป็นพม่า โอเคมิงกะลาบา เขาเริ่มแบบกินอาหารตอนเย็นกันแล้วนะ โอ้โหไป อ๋อนี่กับข้าวดูกับข้าวไหม
นี่อันนี้เหมือน
กับข้าวถุง
ข้าวแกงอ่ะ
แกงถุง ข้าว อ๋อเราสั่งข้าว แล้วก็นั่งกินตรงนี้เลย นี่ ข้าวราดแกงบ้านเรา ฮะ เอากินเหรอ
มันเป็นยำใบชาพม่าแล้วใส่ถั่วอร่อย
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อาจจะให้คล้ายๆยำไม่รู้นะยำใบชา
ยำด้วยยำด้วย
เหมือนเราเคยไปกินที่ ไหนสักที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วช่วงนี้อยู่ภาคเหนือแบบ ยำใบชาแล้วสดๆนะครับนี่ใส่กล่องราคาเท่าไหร่ครับ
กล่อง
10 หยวน50 บาท ไม่แพงนะครับ10 หยวนมาดูเอาไหมคะทำเอ้ยไหมคะเอาสั่งกี่เมนูเนี่ย
เมนูเดียวค่ะ
จริงๆให้เพื่อนชิมแต่เพื่อนเข้าห้องน้ำบ่อยก็เลย เดี๋ยวกูเองเพื่อน มาเฮ้ยพี่ไม่ชอบมะเขือเทศเป็นการส่วนตัวไง แต่มะเขือเทศเต็มเลยเหรอ ใช่บอกว่าวะ มันจะมีถั่วกรอบๆมีผักดองด้วยใช่ปะ
ใช่
ใบชา
อ๋อ กลิ่นใบชาเริ่มมา แล้วกินกับพริก โอ้โห พริกเขาเผ็ดอ่ะ พักป้อนทุกคนดู เฮ้ยอร่อยนี่พี่บอกเลย มันต้องกินกับเบียร์ ใช่ไหม พี่เดาเอาเพราะไก่อะ
กับเบียร์อย่างนี้เลย เพราะว่ายิ่งเผ็ดยิ่งกินเบียร์ไง
เบียร์
ใช่ไหม เอาชื่อเลยกินกับเบียร์
เอาเบียร์ป๋องนึงครับ โอเค very good ลองเลยครับเอาเลยครับ
แต่ไม่ขอกินพริกนะ
มันเหมือนยำอะไรกรอบๆอ่ะ
มันจะเป็นถั่วค่ะเนี่ย
อ๋อนี่เป็นหมูเหรอ
เฮ้ยอันนี้เป็นมะเขือเทศ
กะละแปะ มันเป็นอาหาร
เฮ้ยมันจะได้อะไรกรอบๆไม่ได้อย่างนั้น อร่อยอยู่เด้อ
ต้มถั่วป่ะ
อร่อยอยู่
อร่อยอร่อย ได้
อร่อย
กับแกล้ม
ตะลุยตลาดพม่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับนี่ เฮ้ยอร่อย
อร่อยไม่เชื่อกินดิ ลองชิมนะ
คืออย่างนี้ ปกติพี่ไปกินอาหารของเมียนมามาหลายอย่าง แต่อันเนี้ย
อร่อยอันนี้อร่อยอ่ะ อร่อยแล้วแบบรสชาติ
แต่อันเนี้ยคือไกด์เขาคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะกับการกินกับเบียร์
ใช่ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินเบียร์
มันเหมือนกับแอมอ่ะพี่บอกเลยมันเหมือนกับแอมมันไม่เหมือนกับข้าว
เพราะว่ามีพวกถั่วด้วยไง
โอเค จะซื้อเสื้อไหมเหรอ
เสื้อไม่ค่อยมีว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อเสื้อกันไป มีเสื้อมาน้อยเหรอ
เสื้อลืมมาดิ
อ๋อเสื้อลืมมาดูไหม
ดูเดี๋ยวขอดู
ดูเสื้อสักตัวไหม
ขอดูเสื้อก่อนนะครับ มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
บอกว่าอยากซื้อ
อันนี้เท่าไหร่ถามแม่ค้าหน่อยแม่ค้า
60
6
60 หยวน
6 350ต่อราคาหน่อยไหมต้องต่อราคา
ได้ไหม
พี่ชายเขาพูดภาษาไทยได้เหรอ พูดไทยได้ไหม เขาเป็นคนเมียนมา
เมียนมา ก็
ไอ้เนี่ยแล้วเนี่ย
ใหญ่ไปแล้ว
โอ๊ย แพงขึ้นไปเหรอ
ใช่
อ๋อ เวลาได้คลิปแม่ค้านี้กูต้องได้ค่าเสื้อคืนนะ โอเคไหม โอเคโอเคโอเค
ลดได้ไหม ลดได้
ลดได้ไหม ลองใส่ได้
ลองอ๋อลองเหรอ
ลองใส่ได้ไหม
โอเค ไปเลยครับไป อะไรลองไหน
ในห้องเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าลองอ่ะ
ไม่แกะ
แกะลองเลย
โอเค มัน oversize เหรอวะ
ใช่
เป็น oversize
กูซื้อเพราะแม่ค้า อยากได้คลิป อุ้ยตัวเล็กอ่ะ เล็กอ่ะ
แต่พี่นุใส่เสื้อข้างใน
ถ้าไม่ใส่ก็พอดีใช่ไหมดีไหม
ส่องกระจก
ส่องกระจก
นี่ ไปแล้วไปแล้ว เข้าไปดูเสื้อกันข้างใน
มีเป็นของที่ระลึกไหมคะ
อยู่นานๆได้ footage เยอะๆหน่อย
เปลี่ยนเป็น10 ตัวแล้วทุกคน ยังไม่ได้ถูกใจเลย ยังไม่ได้ตัวถูกใจเลยเปลี่ยนเป็น10 ตัวแล้ว
แบบ ก็ดีที่สุด
เสื้อของเราก็สวยนะเนี่ยเห็นไหมสีขาวเนี่ยนะ
ไม่ตอนแรกพี่นุคุงอยากได้ไม่ใช่เหรอคะ
นี่มันเป็น oversize ที่ใส่ตัวน้อย เพราะถ้าใส่ตัวใหญ่มันจะร้อน
ไปมาทำไมพี่นุได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็งงอยู่เนี่ย มันเป็น oversize พี่ใส่ตัวเล็กไง
อยู่ที่นี่ค่ะ
แม่ค้าบอกว่าตัวนี้โอเค เพราะหมายถึงว่าตัวนี้โอเค
สวย
สวย
75
เฮ้ยเมื่อกี้เขาบอก60
ได้
เมื่อกี้อยู่ข้างในบอก70
70ใช่ไหม
70ได้ไหม
70เนาะทำงานนะ นะแม่ค้านะ แม่ค้านะกูเอาหรือเปล่าไม่รู้นะนะนะ โอเค แม่ค้าบอกกูขาย20เอง อ่ะอุดหนุนไหมคะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ตัวนี้เข้าร้านเหล้าเขาให้ใส่ปะได้นะโอเค ซื้อเพราะเพื่อนฝากซื้อเลยนะครับเนี่ย
เพื่อนเลยครับ
แต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ ขอเปลี่ยนเสื้อก่อน อันนี้คือได้ทอนเป็น เงินจีนโอเคนี่รอบที่แล้วเนี่ยเอาหยวนกลับไปลืมแลกคืนอ่ะยังอยู่ที่ออฟฟิศอยู่เลย นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในตลาดของชาวเมียนมานะครับหรือว่าคนที่เป็นแรงงานที่เขามาอยู่มาสร้างเมืองที่เขตเศรษฐกิจพิเศษคิงโรมันคือคนเยอะจนเขามีตลาดเป็นชุมชนที่หนาแน่นขนาดนี้นะครับก็มาเที่ยวกันได้นะถ้าใครมานะครับก็มีของที่แบบเป็นของเมียนมานะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะ ไปที่อื่นกันต่อ
นะครับ